หลักสูตรสอนญาติและลูกไข้เป็นหมอกัญชารักษาตัวเอง สวัสดีครับ ผมต้นน้ำนิยมาภา เป็นลูกชายลุงตู้ ลุงตู้ได้ทำสูตรลุงตู้เอง สูตรนี้อ้างอิงมาจากสูตร อาร์ เอส โอ หรือ Rick Simpson Oil และมาปรับใช้ในเมืองไทย dilute ให้เจือจางลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อให้เข้ากับคนป่วยแต่ละโรค อย่างเช่น ถ้าคุณเป็นมะเร็ง คุณต้องใช้น้ำมันกัญชาความเข้มข้นสูง หรือถ้าคุณเป็นโรคที่นอนไม่หลับ คุณก็ใช้น้ำมันกัญชาที่มีความเข้มข้นอ่อน การรักษาได้หลายทางว่าจะการทา การดม การเหน็บ การหยด เป็นน้ำมันที่เข้มข้น และนำไปใช้ได้หลายๆโรค ไม่ว่าจะเป็นมะเร็ง พาร์กินสัน ความดันเบาหวาน นำมาใช้ได้หลายทาง นำไปทำผลิตภัณฑ์อย่างอื่นได้ และเป็นที่แพร่หลายในปัจจุบัน ทั้งหมดถ้าคุณทำน้ำมันสูตรนี้เป็นแล้ว คุณยังสามารถไปสอนคนที่คุณรู้จักได้แบบง่ายๆ สามารถนำไปช่วยในเด็กลมชัก หรือว่าเป็นความดันเบาหวาน หรือว่าเป็นมะเร็งที่ต้องการหลุดพ้นจากความเจ็บปวด สิ่งที่ผมพูดมาคือผมจะสอนในหลักสูตรที่สามารถทำเองได้และนำไปใช้ได้จริง